นกสุรศักดิ์ อดีตคุกเข่าขอแต่งหมูพิมพกา แต่งสามเดือนหย่าไม่เคยได้เลี้ยงดูลูกชาย อดีตนายแบบดังรักไม่สมหวัง คุกเข่าขอแต่งหมูพิมพกา โฉมหน้าอดีตสามีหมูพิมพกาที่เป็นพ่อแท้ๆของน้องนาย ณภัทร หลายคนบอกว่าหน้าเหมือนกัน ถูกยกให้เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวตัวจริงที่ทำทุกอย่างเพื่อลูกชาย สำหรับหมูพิมพกาที่ปัจจุบันแทบจะหันหลังให้วงการบันเทิงแล้ว และผันตัวไปทำงานเป็นผู้จัดการส่วนตัวของลูกชายสุดหล่ออย่างน้องนาย ณภัทรไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และอย่างที่ทราบกันว่าแม่หมูเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวและเลี้ยงดูหนุ่มนายเพียงลำพังมาเป็นเวลานาน วันนี้จะพาทุกคนไปย้อนฟังบทสัมภาษณ์เมื่อครั้งที่คุณแม่หมูเปิดใจในรายการ หลังแต่งงานกับนายแบบนกสุรศักดิ์เพียงสามเดือนแล้วเลิกรากันไป โดยไม่มีการจดทะเบียนสมรส ถือว่าไม่เป็นครอบครัว หมูเป็นครอบครัวไม่เคยคิดเลยว่าหมูอยู่กับร่วมกับใคร หมูแค่แต่งงานมีลูกแล้วก็ใช้ชีวิตจะเรียกว่าไม่ได้ใช้ชีวิตคู่เลยด้วยซ้ำ แต่งงานได้แค่สามเดือนแล้วเลิกเลย หมูไม่ได้รักจะเรียกว่าพลาดก็ได้ อาจจะด้วยอะไรก็แล้วแต่ เขาเป็นฝ่ายหลงรักเรามากกว่า แล้วก็ในตอนนั้นชื่อเสียงเรากำลังสุดโต่งเลย เหมือนเราเป็นคนหนึ่งที่เขาปลื้ม แล้วก็เหมือนกับเราพลาดไป พอพลาดปุ๊บ ก็มีสิ่งที่เกิดขึ้นคือเรารู้ว่าเรามีน้อง แล้วตอนนั้นกำลังถ่ายละครอยู่ด้วย บู๊แหลกเลย พอรู้ว่ามีน้อง โลกมันสดใสเลยค่ะ เพราะที่ผ่านมาสามปีเราทำงานทุกวัน เอาเงินมากองเยอะๆ ก็ไม่รู้ว่าทำไปเพื่อใคร ชีวิตตัวคนเดียวจริงๆ ป๋าก็อยู่ตอนนั้น แต่ป๋าก็มีครอบครัวของเขา มีความสุข มีลูกใหม่ ตอนนั้นทำงานแบบไม่มีจุดหมาย แต่พอรู้ว่าเรามีลูก ดีใจมาก ประกอบกับการคุกเข่าขอแต่งงานเลยบอกว่าเขาจะดูแลเรา หมูคิดว่าอยู่ๆไปก็คงจะรักกันเอง วันที่แต่งงานความคิดหมูแค่อยากจัดงานแต่งงานเพื่อให้สังคมรับรู้ว่าฉันมีลูกแต่งงานเพื่อให้สังคมยอมรับลูก ตอนนั้นมีแค่สองทางเลือกคือหนีไปเกิดต่างประเทศ ซึ่งก็ทำได้ ข้อสองแต่งงาน ซึ่งเขาคุกเข่าขอแต่งงาน แต่หลังจากแต่งงานชีวิตคู่ก็ไม่ได้เป็นแบบที่เราคิด เราเองก็ลาออกจากวงการยกเลิกงานพิธีกรงานอะไรหลายอย่าง เพื่อหวังว่าเขาจะเลี้ยงดูเรา แต่พอได้มาศึกษากันสามเดือนที่เราแต่งงาน และมารู้นิสัยเขาจริงๆมันไม่ใช่เลย ก็เลยไปดีกว่า ตอนที่เลิกตอนนั้นเราเป็นคนเชื่อมั่นในตัวเองสูงมาก ฉันสวย ฉันรวย ทะเลาะกันขับรถไปพัทยาคนเดียว เช่าคอนโดอยู่ จนเกิดน้องเลย เราทำเองคนเดียวมีความสุขนะ เราก็คุยกับลูก แม่เลี้ยงลูกได้ บลาบลาบลา